หมดเวลาแล้วแบงค์ ตอนนี้มันเป็นเวลานอน ไม่ใช่เวลาที่จะถ่ายคอนเทนต์ ขอเลื่อนไปก่อนแล้วกันนะทุกคน อันนี้ครัวขอนอนก่อนแล้วกัน เออว่างเมื่อไหร่เราค่อยมาถ่ายคอนเทนต์นะหมดเวลางานแล้ว ขอนอนก่อน เห็นไหมหันไปดูขวามือไม่สวยยังนอนเลย
ข้าวสวยมาถ่ายคอนเทนต์ช่วยหน่อยสิข้าวสวย
มาว่างแล้วมันเป็นแรงมาเมื่อยแห้งมื้อหนาก่อนได้บ่มันจะขอตื่นกันตอนนี้นอนก่อนบ่ไหวละเมื่อยแห้งเออแต่ที่เป็นลมแล้วมันนี่จังว่ากันได้มันนี่ขอจะลบก่อน ไปตายยี่เอาขัวกัน
ว่า
บอกว่านอนนอนนอนไงมันไม่รู้เรื่องหรือไงโอ้โอ้ยหมานอนก็ยังจะกวนอีกอยู่ ต้องเป็นคนพันธุ์ไหนกันเนี่ย
ว่าพาพ่อไปถ่ายคอนเทนต์หน่อยว่ายังไม่ได้ลงคลิปเลยวันเนี้ยว่าจะลงอะไรดีอ่ะหืม
ไม่มีลงก็ไม่ต้องลงสิ
ไม่มีลงได้ยังไง แล้วคนอื่นเขาก็รอดูเขาคั่วอยู่อ่ะ
ไปดูตัวอื่นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ต้องดูเขาคั่วอย่างเดียว
ก็เขาว่าจะนอนนะตอนเนี้ยเอาไว้ก่อนได้ไหมอะเบงขอร้องอะไรเนี่ยตามมือไม่ขึ้นเลยนี่ว่าจะช่วยอยู่แต่ว่ามันมือไม่ขึ้นอ่ะ
สวย เอาสวย สวยถ่ายคอนเทนต์ช่วยหน่อย ลิงก็ได้
มันหนูก็จะนอนเหมือนกันเอาเป็นปิดถ่ายพี่ข้าวเหนียวก็ได้นะหนูจะนอนกันอันนี้หนูก็ง่วงเหมือนกัน
ก็เหนียว เหนียวพามาถ่ายคอนเทนต์หน่อย
เออ <laughs> เออไม่ว่างเหมือนกันครับเอ่อง่วงเหมือนกัน เอาเป็นเอ่อเลื่อนไปรอบอื่นได้ไหมอะตอนนี้ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันแล้วครับ ขอนอนก่อนนะครับ <sighs> เดี๋ยวไม่ไหวกันเลยครับ เดี๋ยวไม่ไหวแล้ว ขอเลื่อนไปอีกหนึ่งชั่วโมงได้ไหมเดี๋ยวขอนอนเวรก่อนได้ไหมครับ
โอ้ ใครก็ได้ ช่วยถ่ายคอนเทนต์หน่อย อืม ใครตัวมาอีกอืมเขากลัว
โอ้ยแบงค์ทำไมพูดไม่รู้เรื่องอย่างนี้อะหนูบอกว่าจะนอนจะนอน
กูช่วยพ่อถ่ายคอนเทนต์หน่อยนิดนึงได้ไหม
เมียวโอ้ยก็บอกว่าจะนอนจะนอนมันลำลิ้นลำไรเลยดูดิเห็นไหมดูดูท่านอนนะเนี่ยจะนอนเห็นไหมเห็นไหมหลับแล้วนะทีเนี้ยเออรำคาญว่ะพูดไม่รู้เรื่องอืมทำไมชอบสิ่งกงตอยยังเลยอ่ะรู้ไหมว่าได้สิ่งกงตอยมันสลอยกอยปอยนะมันลอยตอยนะหลับแล้วกัน อืมฝันดีนะคะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยว ก็เจอกันในคลิปหน้านะ ดูเหมือนว่ามันจะได้คอนเทนต์แล้วแหละแบงค์อืมโอ้ยอยากนอนปานใดกันยังสิมาตายอยู่งึดจะมองเนาะอืม
ไปกันได้วะจำไว้จำไว้จำไว้ให้เบิดโอ้ยกูได้หัก